เป็นสองเลนอยู่แต่ก็เตรียมที่จะเฮ็ดเป็นถนนสี่เลนทุกคนเนี่ยไมโครเขานี่เป็นหยังนี่โอ้นี่อันตรายอันตรายค่อยๆเฮ็ดค่อยๆไปจะลองขี่เข้าไปเบิ่งเอ้าข้างหน้าเฮ็ดถนนบ่ด้วยเฮ็ดอย่างนั้นนี่ถึงสถานีตำรวจคอนบุรีแล้ว สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาคลิปนี้ อี พี นี้ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะทุกคน ที่ขับรถพาเบิ่งบรรยากาศทึ่งทึ่งท้องถนนมาจากอ่า อำเภอโนนดินแดงมาเสิงสางคลิปนี้ก็ กินกาแฟเรียบร้อย จะพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศทึ่งท้องจากถนนจากเสิงสางนี่แหละไป คอนบุรี พุ่นไปขวามือก็ไป ขวามือไปปะคำไปโนนดินแดง เดี๋ยวมุมนี่ว่าเพิ่นขายเอาไปเกตรีวิวถนนดีบ่เฮา ขายรถแท็กไอ้รถตัก <laughs> บ่เริ่มเทิมเด้เดี๋ยวมุมนี้ผมมักถ่ายรูปนะแป๊บนึง อากาศก็ฮ้อนฮ้อนทุกคน ไป ลุยต่อ ถนนเป็นจังไดแน่บูนี่เส้นนี่บ่ได้ไปโดนแล้ว ทางหลวงหมายเลขสองสองสี่ เออล้อแม็กหาล้อแม็กไปใส่รถเก๋งเนี่ยนะ อุ้ยจุกอีกแล้วจุกอีกแล้ว ต่ำแต่ละบาทนี่ ตกหลุมแต่ละบาทนี่คือแบบจุกไหนอะทุกคนถนนบ้านเขา อ๋อฮอดนี่เป็นสองเลนอยู่แต่ก็เตรียมที่จะเฮ็ดเป็นถนนสี่เลนทุกคน เขตคอนบุรีหรือมั้งนี่น่าจะเป็นเขตคอนบุรีหรือเสิงสางเนี่ยไมโครเขานี่เป็นยังนี่ อ๋อล้อล้อล้อรถสิบสิบล้อแล้ววะล้อรถดำ <laughs> เฮ้ยถนนสี่เลนเขาทาเขาทา อนุญาตแซงหน่อยนะ สู้ๆให้กำลังใจ ให้กำลังใจเจ้าพนักงาน ที่ขับรถเฮ็ดรถเฮ็ดถนนอ่าขับรถเฮ็ดถนนสู้ๆเด้อแดดมันร้อนนะช่วงนี้ ให้กำลังใจให้กำลังใจ ข้างหน้านี่สงสัยจะต้องเป็นทางโยงตั้งระดับแท้แน่นอนเบาๆ แม่นบ่บุ๊บบุ๊บบุ๊บแม่นอีหลีว่ะ <laughs> ดีนะเอาโตยกขึ้นก่อน นี่ยังเฮ็ดบ่ทันได้แล้ว เฮ็ดเกาะกลางเหลือเหลือเกาะกลางแล้วก็เหลือเส้นจราจรแล้วก็ขอบใต้ถนน โอ้กำลังเฮ็ดเอ่อข้างถนนไล่ถนนอยู่ วางท่อน่าจะวางท่อระบายน้ำมันเนาะ โอ้นี่อันตรายอันตรายค่อยๆเฮ็ดค่อยค่อยไป เกาะกลาง เดี๋ยว จอดท้ายคลิปตรงนี้ก่อน ตามสเต็ปตามสไตล์เนาะ ถนนไทยแลนด์ โอ้หญ้าไหมหกแถะแต่ ให้งัวแท้ละ ประมาณนั้นไปต่อ แหม่รถ จะดับแท้อยู่เกียร์ได้อยู่อยู่เกียร์หนึ่งอยู่นะ มัดเหล็กมัดลวดโอ้สู้ๆเด้ออากาศร้อนลูกพี่อากาศร้อนร้อนขนาดผมขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เจอลมเย็นๆยังร้อนเนาะไอ้นั่นนั่ง มัดลวดตัดเหล็กอยู่กลางถนนละอุ อาสู้ๆให้กำลังใจ สี่แยกอีหยังเนาะนี่ <laughs> สี่แยกนั่นนี่ ออกซ้ายไปซ้ายได้ออกขวาไปซ้ายได้บุนี่ ปูเสียงรถสิบล้อดังสุดยอดได้ดีว่าปู เชือกอีหยังคือปิววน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 แท้เชือกเชือกเชือก สี่แยกโอ้นี่เป็นสามแยกสามแยกไฟแดงเอ่อคอนบุรี เอางี้สิดีกว่า ผมยังไม่เคยไป ในตลาดคอนบุรีเลยเนี่ย จะลองขี่เข้าไปเบิ่งเอ้าข้างหน้าเฮ็ดถนนบ่เรียนนี่อย่างนั้นเอ้ยเดี๋ยวเข้าไปนี่นี่ก่อนให้ว่ากัน นี่ครับเทศบาลแซะเทศบาลแชะชอช่างแหมแชะ ปั๊มปตทตรงนี้ เออนี่เป็นเครื่องครั้งแรกเดี๋ยวหาขี่รถเวิร์เลนก่อนอันนี้วงเวียนสร้างเหรอ วงเวียนช้าง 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 คอนบุรี โอ้สร้างสวยเลยงามเลยตัวนี้ เอองาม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  เดี๋ยวเขาจะไปทางนี้โอ้มันเป็นอำเภอที่ใหญ่พอสมควรอยู่ด้วยนี่ใหญ่เติบอยู่ใหญ่เติบอยู่ นี่บรรยากาศ ครั้งแรกนะครับเขามานี่เขาเขามาครั้งแรกเลย ไปเบื้องบรรยากาศคิดรถเล่นเนาะ เอาถามถึงถ่ายในอีพีนี้นะว่าว่า คอนบุรีเนี่ยหม่องท่องเที่ยวคืออยู่ตรงไหนแนะนำคอมเมนต์มาได้คลิปนี้อาจจะไม่ได้ไปแต่ว่า คอมเมนต์ไว้เพื่อว่าอีพีต่อไปรอบหน้าจะได้มาแบบ เที่ยวคอนบุรีสถานที่เที่ยวอย่างเสียนะยังนึกบ่ออกนะ ผู้ใดมีข้อมูลหรือว่าผู้ใดมีสถานที่เที่ยวคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หมอนทองจันทร์เก้าสิบเก้าบาท อย่างน้อยนี่เนาะ ถอยบอกเอาระมัดระวังระมัดระวัง เออใหญ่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 คอนบุรี มีโบโบเอฟซี ทางคอนบุรีนี่เขาเอิ้นอย่างนี้วิชโก้เอ็กเพรสขายอย่างน่ะคล้ายๆกับเซเว่นนี่หรอวะเนาะ เอา เปิดไฟเลี้ยวขวาจะเลี้ยวซ้ายจังไหน เบิ่งดีๆเบิ่งดีๆเฮ้ยรถวิบากไฟฟ้าบ่ เออใหญ่ใหญ่ใหญ่ เอา ประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมคลิปนี้ อี พี นี้ เดี๋ยวผมจะออกไป เบิ้งหม่องที่ผมทักเมื่อสักครู่ เป็น อี พี ต่อไปท่านผู้ชมเป็น อี พี ต่อไป อี พี นี้กับประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ หาจอด เดี๋ยวใด ออกซ้ายนี่ไปได้นี่ ไปได้ได้แน่นี่ อันนี้คืออย่างขวามือนี่โรงเรียนเหรอ โอ้เสือกีฬากับหลายตัวนี้ เฮ้ยสถานีตำรวจคอนบุรี นี่ถึงสถานีตำรวจคอนบุรีแล้ว อ่าประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ